ที่จริงมีอยู่สามตัว มาเรากับเพื่อนเร็วมาอยู่กับเพื่อนเลย
ดีใจตุ๊บตับตุ๊บตับเลย
หนูอยากมีบ้านอยู่ใช่ไหมอืมนี่สวยครับ อ่าวันนี้มา มีคนสนใจว่า อยากให้เห็น
ไม่เห็น
ใจ เออมาแล้วนุ่นอืม
มาแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว วิ่งใหญ่เลย
<laughs>
หนูอยากมีบ้านค่ะหนูอยากมีบ้าน มีอยู่สามตัวนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง
น่ารักทุกตัวเลยเนี่ย
เดี๋ยว น่ารักทุกตัวครับน่ารักทุกตัว อ่ะอันนี้มันกระดูกไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน กระดูกกินไม่ได้กระดูกกระดูกมันแข็งอ่ะ ให้กินเนื้อเนื้อเนี่ย กินเนื้อเนื้อกินเนื้อเนื้อกระดูกกินไม่ได้
ถ้าใครอยากได้อยากเอาไปเลี้ยงก็ จะให้
ติดต่อได้เลยนะครับติดต่อเดี๋ยวจะมีเบอร์โทรมีคุณ เอ่อคุณการชื่อการอ่ะเขาให้มา ให้ไปถ่ายให้อะไรที่เดี๋ยวจะให้ดู ว่ามันมี อันนี้เตี้ยนะครับพันเตี้ยพันทางอ่ะดู
<laughs>
อันนี้เตี้ย ที่จริงมีสี่ตัว พันเตี้ยตัวนี้มีคนเอาไปแล้วหนึ่งตัว นักวิ่งดูได้เธอเป็น ผู้หญิงหรือผู้ชายเดี๋ยวดูก่อนมาดูหันหน้ามาหันหลังมา ตัวตัวเมีย ไหนไหนดู ตัวเมียหรือเปล่าตัวเมียทั้งหมดหรือเปล่าหรือว่าตัวผู้ด้วยตัวเมียและตัวผู้ นี่จะมีบ้านแล้วนะเธอนะพวกเธอจะมีบ้านแล้ว อ่ะ อืมเขาเป็นหมาจรนะครับ จรแม่ไม่รู้ไปไหน อืม ตัวผู้ตัวเมีย สนใจตัวไหนติดต่อได้นะครับ
วัยกำลังน่ารักนะ
ต่อมาคอมเมนต์ใต้ คอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้ อืมกำลังน่ารักครับ หวังว่าหนูจะได้บ้านเร็วๆนี้นะครับ อยากมีบ้านอยู่ใช่ไหม เอออันนี้ตัวใหญ่กว่าเพื่อนตัวใหญ่เพราะมันกินเก่ง อันนี้ตัวเตี้ยนี่มันน่ารักนะตัวเนี้ยมีคนเอาไปแล้วตัวหนึ่ง
ใช่
เหลือตัวหนึ่ง อ่ะโน่นโน่นโน่นหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ววันหลังก่อน เดี๋ยวหนูมีบ้านเดี๋ยวหนูจะได้ ตัวเมีย ตัวเมียก็ดีใช่ไหม อืม อืม อ่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้ว อ่ะเดี๋ยวให้เพิ่ม หูพับตอนนี้หูพับลงไหนดูสิ
นี่เป็นเป็นข้าวคลุกหมูสับแล้วก็คลุกตับ
ตับสดไก่ฉีกสามอย่างไม่ใช่ข้าวอย่างเดียวอ่ะ
อืมกินอย่างน่ารัก
อร่อยอร่อย นี่
กินปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
อย่าอย่าเพิ่งสิมีการเตือนด้วยนะ <laughs> มีการเตือนด้วยบทแล้วโดยใช้ปากดู เออไม่ต้องมามองหน้าขอบคุณหรอกกินเลย แล้วไม่มีคนคนอื่นมาเลี้ยงบ้างไหม แสดงว่าหิวดิ
อืม
อืมอ่ะ มีคนมาเอาไปอยู่ด้วยนะ
เอออ๋อ
พร้อมที่จะไปไหม อ๋อขอบคุณแล้ว ขอบคุณล่วงหน้าแล้วเออมีแน่พอสวยๆเตี้ยนี่น่าจะไปก่อนเพื่อนนะเตี้ยนี่
ใช่
หนูเตี้ยอ่ะหนูเตี้ย ขาสั้นๆวิ่งยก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  เออน่าไปอยู่
แม่แม่เดียวกันหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
แม่เดียวกันหมดไปดูสีมันดิ สีสวย
น่ารักทุกตัวเลย สะอาดสะอาด
อืมมีใครอาบน้ำให้ หนูสะอาดเองใช่ไหม อ้าวจะกินหมดเลยเหรอ จะไปให้อีกคอกหนึ่งนั่นน่ะ
ถ้ามีอีกห้องหนึ่งเนาะ
ใช่มีอีกคอกหนึ่ง อ่ะ
เดี๋ยววันหลังจะได้เพิ่มมาเยอะกว่านี้หน่อย
ใช่ อืม มีความสุขก็จริงแต่ถ้ามีเจ้าของ มันก็จะดีกว่านี้
ใช่ใช่
เพราะว่านี่มันก็พอโตมาก็วิ่ง ผ่านไปทั่วเป็น คุณจรไปเลย ใช่ไหมหนูชื่อจรใช่ไหม ชื่อเต็มเต็มชื่อจรจัด <laughs> พอแล้วพอแล้วหมดแล้วอิ่มแล้ววันหลังค่อยมากินใหม่อ่ะ ไปหากินที่ดีๆนะขอให้โชคดีทั้งหมด โชคดีมีคนมารับไปอยู่ด้วย
เสียเจียมหน้าผากให้เขาหน่อย
เจิมหน้าผากให้
<laughs>
เจิมหน้าผากให้เจิม อ่ะ
น้องน่ารักทุกตัวเลยนะไม่จูด้วย
ไม่ดุด้วย สนใจติดต่อใต้ใต้คลิปได้นะครับ ถ้าไม่ไกลก็ไปส่งให้ถ้า จะมารับเองก็นัด สถานที่ ได้เลย อืม พร้อมแล้วที่จะไปอยู่บ้าน อ่ะพอละ พอแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาให้ใหม่
อืม
ไปด้วยวะเนี่ย ตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลยนะ กินให้หมดเลยน้องๆ อืมให้อาหารน้องเขาเสร็จแล้วก็พี่เขาจะไปล้างมือที่สระน้ำแล้วก็เดินตามพี่เขาย่องย่องย่องเลยนะเนี่ย
เนี่ยบ้าน
อืม
เตี้ยน่ารักสุด พี่เตี้ยนั้นจะมีไปก่อนเพื่อนเพราะว่าเธอสวยกว่าเพื่อน
ใช่
ใช่ไหมน้องเตี้ย
อืม
อืม อื
มาขอบคุณส่งท้าย
ม ไม่ต้องเดี๋ยววันหลังวันหลังมาเผื่อ
ก่อนจะกลับ กลับก่อนนะ
กลับไปแล้วนะพี่
เดี๋ยวนี้ เดินไปส่งถึงที่รถด้วย อืม เดินมาส่งพี่เขาถึงที่รถด้วยนะเนี่ย มาส่งขึ้นรถ ไปก่อนไปก่อน
หาบ้านให้อยู่แล้วหาบ้าน กี่ตัว กี่ตัว
จะพ่อกันกินไหมเนี่ย อืม อือหือ น้องๆน่ารักทุกตัวเลย
อันนี้หาบ้านนะครับอันนี้ตัวเล็กกว่า ตัวเล็กกว่าเมื่อกี้ ตัวเท่าแขนเท่าขาแต่ก็ อันนี้คุณจรนะครับอ่ะ มาแล้วมาแล้วจะได้กินก็มีสี่ตัว อันนี้ชุดดำเมื่อกี้ชุดขาว หัวดำอ้าวทะเลาะกันละ อืมอันนี้ใครสนใจก็ติดต่อใต้คลิปเหมือนกัน มีอยู่สี่ตัว อืมอันนี้ค่อนข้างจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่ากับชุดสีขาวเพราะว่า
ตัวมันยังเรียก
ยังเล็กอยู่ อันนี้ก็สวยเนี่ยสวยตัวนี้สวย
ให้บอก
ตัวผู้หรือตัวเมียเดี๋ยวไปหามาให้ <laughs> ตัวเมียส่วนใหญ่อ่ะเดี๋ยวไปหา หาอีกมาให้ขึ้น ดับก่อนไปเอาไข่มาให้
ทอดหอมๆมาแล้ว
ไก่ทอดไก่ทอด อย่าแย่งกันดิอย่าแย่งกันดิ
อืมหืมตัวเรียกก็ขึ้นขี่เลยนะ
แม่อย่านะแม่เรียกแม่มาเลยอันนี้ อันนี้ยังไม่หย่านมแม่นะครับ
อือหือตัวนั้นฉลาดจริงๆ
<laughs> อันนี้ยังมองไอ้ตัวเล็กกว่าเพื่อนมันก็จะเป็นอย่างนี้มันก็จะ ไม่ทานอาหาร
ฉลาดมากเลยเอาอันใหญ่ๆแล้วก็
คุณแม่อยู่ไหนคุณแม่อยู่ไหน อืมมีการโขกันด้วยนะ <laughs> โอ้ มีโขเพื่อนด้วยอ่ะมามันจะฉีกให้ อืม
ไม่ยอมไม่ยอม
มันจะฉีกให้มา อืม กระดูกไม่ได้กินไม่ได้ อืม หาเนื้อล้วนเลย
น้องน่ารักทุกตัวเลยถ้าถ้าไหนสนใจ อยากเอาไปเลี้ยงเฝ้าบ้านเฝ้าเรือนก็
ติดต่อใต้คลิป
ติดต่อได้คลิปได้นะครับ
ขอเบอร์โทรติดต่อได้คลิปได้ อืม ต้องแรงขนาดนั้นก็ได้ <laughs> อืม อ่าอิ่มกันแล้วตัวนี้เหมือนไม่สมบูรณ์ อยู่นี่ก็เสี่ยงกับงูนะมีทั้งงูมีทั้งตัวเงินตัวทอง
อืม อืม
อืม บางทีก็ไม่เหลือสักตัวโดนเขากินหมด
เนาะ
อืม
งูหลามงูเหลือมใหญ่เลยใช่ไหม
งูหลามงูหลาม งูหลามกับตัวเงินตัวทอง
เพราะว่ามัน อยู่ในป่า
ในป่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเผื่อข้าวมาให้ เยอะกว่านี้หน่อยเพราะว่าน้องๆชอบกินข้าว
อืม อันนี้มันกระดูกพอแล้ว พอแล้ว